เดี๋ยวเรามาสรุปครึ่งปีหลังกันเนาะนะคะ ปกติแล้วเนี่ยลุงจะสรุป time frame สิบห้า นาทีกับ ห้า นาทีให้ฟังนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุป time frame สามสิบ นาทีบ้างนะคะ time frame สามสิบ นาทีนะคะ ระบบเทรด BOD system นะคะ B ก็คืออ่า bearish กับ bullish engulfing นะคะ คือย่อมาจาก B นะคะ O ก็คือ oversold overbought นะคะ ก็มี สอง ตัวนี้นะคะนะคะ แล้วก็อ่า D ก็คือ divergence นะคะ กรณีที่มี divergence นะคะ ก็เป็นที่มาของ BOD system เนาะอ่ะก็มี สาม อย่างนี้รวมกันนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง time frame สามสิบ นาทีบ้างนะคะ ตั้งแต่กรกฎานะคะ มาจนถึงธันวานะคะ ทีนี้มีจังหวะในการเข้าเทรดเพียงแค่ ห้าสิบ ครั้งใน time frame สามสิบ นาทีนะคะ คือนะคะ เอ้าทำไมมันถึงน้อยจังนะคะ เมื่อเทียบกับ time frame สิบห้า นาทีที่เป็น sniper trading นะคะ time frame สิบห้า นาทีเราจะใช้เทรด sniper trading เนาะอ่า sniper trading สามารถเทรดได้ทุก time frame นะคะ สามสิบ นาทีก็ใช้ได้นะคะ แต่ลุงจะเทียบให้ดูเฉยๆ ระหว่าง time frame นะคะ เนื่องจากว่า time frame เล็ก time frame ที่เล็กกว่า มีจำนวนการออกออเดอร์ที่เยอะกว่า หมายความว่าอย่างไรนะคะ time frame ที่เล็กจะมีจุดเข้าออเดอร์ออกออเดอร์ จุดเข้าออเดอร์ออกออเดอร์มากกว่า time frame ที่ใหญ่เสมอ ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่มีทุนเยอะนะคะ แนะนำให้ใช้ time frame ใหญ่ออกไม้น้อยนะคะ สมมุติว่าทุนเท่ากัน หนึ่งพัน นะคะ อันเนี้ยมันจะครึ่งปีเนาะ ครึ่งปีหลังนะคะ มันจะเฉลี่ยแล้วตกเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะคะ หมายถึงรายได้เฉลี่ยนะ ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ปีหนึ่ง สามหมื่น กว่านะคะ ถ้าทุน หนึ่งพัน เหรียญนะคะ ถ้าเราเทียบ time frame สิบห้า นาทีเนี่ย ด้วยที่จังหวะเข้าเทรดมากกว่า แต่ความผันผวนก็ต้องมากกว่าตามนะคะ อ่ะ มันก็จะตกเดือนละ สามหมื่น กว่า ปีหนึ่งก็ อ่ะ ครึ่งปีนะคะ ครึ่งปีหลังก็แสนกว่าบาทนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า จำนวนครั้งในการเทรดมันเยอะกว่านะคะ อ่า ทุนเท่ากันนะคะ กรณีที่ใครใช้ time frame ที่ใหญ่ ถ้าจะให้แนะนำนะ เราอยากทำงานน้อย เราต้องมีทุนนะคะ ถ้าทุน ห้าพัน ยู เอส ดี นะคะ มันก็จะได้ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ เฉลี่ยแล้วก็แสนกว่าเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะคะ บางทีคนที่เขามีตังค์เนี่ย เขาจะไม่มาเข้าออกเข้าออกบ่อยๆนะคะ เขาก็จะถือนะคะ ก็จะต้องทนฟ้านิดนึงนะคะ เข้า เอ่อ ห้าสิบ ไม้ครึ่งปีเนี่ยนะคะ ตกเดือนละไม่กี่ครั้งนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เนาะว่าจะยังไง ถ้าถามนุ่งก็คือการกระจายความเสี่ยงควรจะมีทั้งพอร์ตที่ เข้าเข้าเข้าออกออกออกนะคะ หรือ พอร์ตที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง day นะคะ ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าคุณอย่างลุงลุงเป็นเทรดเดอร์ full time ก็จะมี time frame เล็กสุดที่เทรดก็คือ สิบห้า นาที แล้วก็มี หนึ่ง เอช แล้วก็มี สี่ นะคะ แล้วก็มี day นะคะ ส่วนคริปโตก็จะเป็นมันเลยก็มีนะคะ อืมนะคะ ก็นะ มันต้องกระจายความเสี่ยงนะคะ ถ้าคุณยังไม่แม่นนะคะยังไม่มีเวลา ยังไม่มีเงินทุนโน่นนี่นั่น เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ไปทีละอย่างก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเป็น full time เรามีเวลาเยอะหน่อย เราก็กระจายความเสี่ยงไปนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะสามสิบ นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ กระจายความเสี่ยงเอาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดเข้าออเดอร์นะคะ จุดเข้าออเดอร์ของ BOD System นะ time frame สามสิบ นาทีนะคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าออเดอร์แบบ BOD System time frame สามสิบ นาทีกันบ้างนะคะ ก็เข้าปกติเลยนะคะหนึ่งนะคะมีนะคะกลุ่มก้อนเมฆสีแดง แล้วก็แท่งเทียนสีแดงนะคะ มีสัญลักษณ์ N อ่า bearish engulfing กรณีฝั่ง sell นะคะ เอส แอล ห้าร้อย จุด ที พี หนึ่งพัน จุดนะคะ ทีนี้นะคะถ้าโดน เอส แอล แล้วจบนะ ห้าม ห้ามแก้ไม้หรือห้ามออทนก่อน ปล่อยให้มันลากนะคะ ทนก่อนปล่อยให้มันลาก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 แบบนี้ไม่ได้นะนะคะ เพราะมันเป็น time frame ใหญ่นะคะ ถ้ามันลากทีนึงมันไปไกลนะ ผิดก็คือผิดค่ะ เรายอมผิด ห้าร้อย จุดยังดีกว่ามันลากไป สองสามพัน แล้วพอร์ตแตกนะคะ บางทีเป็นหมื่นนะ เพราะว่า time frame มันใหญ่ เมื่อใดก็ตามที่มันผิดแล้วมันมักจะผิดเลยนะคะ ดังนั้นยอมแพ้ก็จบนะคะ อ่ะ มาดูต่อ มาดูต่อนะ ก็จะมีวันนี้อีกวันนึงอ่ะนะคะ ตั้งแต่กรกฎามานะ ครึ่งปีหลังนะคะอ่ะตรงนี้ก็เข้าได้นะคะสามเขียวสามแดงนะคะสามเขียวอ่ะสองเขียวนะคะ ก็คืออ่าแท่งเทียนต้องเขียวด้วยเนาะก็เป็นสามนะคะหนึ่งมีสัญญาณ bullish engulfing นะคะ มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเนี่ยกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวนะคะ ถ้าใครที่นะคะ ใครที่ชำนาญละนะคะ จะเอา indicator ออกก็ได้นะ delete ทิ้งไปเลยนะคะเนี่ย มันก็มีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ แท่งเทียนที่สามารถกลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้าได้ สีเขียวเนี่ยเห็นไหมมันปิดเต็มแท่งแล้วแถมไม่พอทำไม มันใหญ่กว่าแท่งสีแดง เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่าอะไร bullish engulfing indicator จะช่วยในการประคองเทรดเท่านั้น ถ้าเราใช้บ่อยๆ เราสามารถเอา indicator ออกหมดได้เลยนะคะ อาร์ อาร์ ก็หนึ่งต่อสอง เหมือนเดิมนะคะ กรณีที่เราเทรดเข้าเทรดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา มันมีแนวโน้มนะคะที่จะไป ที พี อีกวันหนึ่ง ดังนั้นไม่ต้องรอเข้าออเดอร์แล้วนอนได้เลย ตั้ง เอส แอล ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาดูต่อ อ่ะ เมื่อกี้ผิดเนาะ ผิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาถูกหนึ่งนะ ก็อันนี้ผิดนะ เข้าออเดอร์เหมือนกัน แต่มันผิด ผิดก็คือผิด ผิดเราต้องจบ ถ้าเราไม่จบมันลากนะคะ ลุงลุงเคยพูดไปแล้วนะ ว่าถ้าถ้าคุณไม่ยอมจบอะพอร์ตแตกไม่เกี่ยวเด้อนะคะ ก็ไม่มีวินัยนะคะ ไม่เอานะ อ่ะ อันนี้ถามว่ามีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงแล้ว sell ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าแท่งแดงไม่สามารถกลืนกินแท่งเขียวนะคะ มันจึงไม่ใช่ engulfing นะ ถ้าเราเข้าออเดอร์ไปปุ๊บตรงนี้เนี่ย อันแท่งนี้สวนขึ้นไปเรียบร้อยนะคะ โดน เอส แอล อาจจะโดน เอส แอล นะคะ อ่ะ มาดูต่อ ต้องต้องเข้าในลักษณะของ engulfing นะคะ อันนี้เข้าได้ไหมนะคะ เข้าไม่ได้เพราะว่ามันไม่ไม่ชนกรอบนะคะ เราต้องการจุดกลับตัวนะคะอ่านะคะ อันนี้ก็ก็พลาดไป แต่สำหรับคนที่ใช้ Sniper Trading นะคะ Sniper Trading มันเป็นเทรนด์อ่า Sniper Trading มันเป็นตลาดเป็นเทรนด์นะคะ มันมันจะได้ออเดอร์นี้นะคะ แต่ว่า บี โอ ดี System มันเป็นจุดกลับตัว มันแลกกันนะคะ ดังนั้นลุงถึงบอกว่าให้มีสอง สองระบบนะ ให้ใช้ สอง ระบบ บี โอ ดี System จะได้ในเรื่องของจุดกลับตัวหรือ Sideway นะคะการหลบ sideway หรือจุดกลับตัวนะคะ ก็จะได้ในฝั่งของ Scalping หรือ บี โอ ดี System ส่วน Sniper Trading จะมีจุดเด่นในเรื่องของตลาดเป็นเทรนด์ จะมีข้อเสียในเรื่องของตลาด sideway ดังนั้นถ้ามี สอง ระบบมันก็จะพอดีนะคะอ่ะมาดูต่อเนาะมาดูต่อมาดูต่ออ่ะอันนี้เข้าอ่ะผิดก็คือผิดนะคะ ผิดเราต้องยอม อันนี้ก็ผิดผิดต้องยอมค่ะ ก็อันนี้ก็ถูกนะคะอ่ะมาสังเกตดูดีๆนะคะ เราเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้เนาะเราเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราเข้าออเดอร์ไปประมาณแปดนาฬิกานะคะช่วงเช้าเนาะมันมีให้เข้า เราก็เข้าค่ะ เราก็ตั้ง ที พี เอส แอล ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครที่มีหลายไม้เนี่ยนะคะ ก็แบ่ง ที พี ไม้ที่หนึ่ง ที พี สองเท่านะคะ ไม้ที่สองคุณอาจจะ ที พี สี่เท่าก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้ามันไม่ถึงแล้วทำไงเราก็ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ตรงนี้ จากเดิม เอส แอล อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ขยับ เอส แอล ไว้ที่ตรงนี้นะคะ ไว้ที่สองเท่า หรือจุดที่เรา ที พี ไม้แรกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาราคามันสมมุติว่าราคามันไม่ลงเนาะ สมมุติว่าราคามันไม่ลง ราคามันกลับย้อนขึ้นนะคะ ปกติราคามันจะลงแบบนี้นะคะ เราก็จะ ที พี สี่เท่า แต่แต่แต่ถ้าราคามันย้อนขึ้นปุ๊บอย่างนี้ เราก็จะได้สองเท่าเหมือนเดิมนะคะ หรือกรณีที่เลวร้ายสุดราคามันวิ่งขึ้นไปปึ้งนะคะ เราก็แค่เสมอนะคะ อย่าให้ขาดทุนนะคะ เรากำไรไปแล้วสามเท่าอีปล่อยให้มันขาดทุนไม่ได้นะนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ มาดูต่อการเข้าออเดอร์ก็เหมือนเดิมนะคะสามเขียวสามแดงนะคะ อ่ะนะคะก็ไปต่อนะคะ มาดูต่อนะคะมาดูต่อนะ มาดูต่ออันนี้ไม่มีจังหวะเข้าอ่ะอันนี้จังหวะเข้าผิดผิดก็คือผิดนะคะ อ่ะอันนี้ถูกนะคะถูกก็คือถูกนะคะก็อย่างที่ลุงบอกนะคะเราขยายให้ดูเต็มๆในลักษณะแบบนี้นะคะ หนึ่งเท่าอ่ะก็คือตรงนี้นะคะอ่ะสองเท่าก็คือตรงนี้นะคะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน คือตรงนี้เนาะแล้วคุณก็แบ่งไม้ไปสี่เท่าได้ไหมอ่ะสี่เท่าได้ไหมเนี่ยสี่เท่าได้สบายๆนะคะก็แบ่งไม้ ที พี เอานะคะเลวร้ายสุดให้มันได้สองเท่าบางคนแบบสี่เท่าตั้งแต่เทรดมา ไม่เคยได้เลยสี่เท่านะคะอ่าสี่เท่าเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องใช้ BOD System นะคะมันเป็นในเรื่องของจุดกลับตัวถ้ามันกลับตัวทีนึงเนี่ยมันวิ่งได้ค่อนข้างไกลนะคะ อ่ะมาดูต่อนะ มาดูต่ออ่ะอันนี้นะคะ อันนี้ผิดเนาะผิดก็คือผิดนะคะผิดเราต้องหยุดทันทีนะคะไม่งั้นคาราคาซังนะคะอ่ะมาดูต่ออ่ะอันนี้ถูกอ่ะอย่างกรณีนี้ใช่ไหมเรา ที พี ไม้ที่หนึ่งไปแล้วอ่ะนะคะเรา ที พี ไม้ที่หนึ่งไปแล้วเราต้องขยับ เอส แอล ของเราไว้ตรงนี้พอดีราคามันไม่ขึ้นนะคะราคามันลงกลับลงมาเราก็ได้สองเท่าเหมือนเดิมนะคะเราก็ได้สองเท่าเหมือนเดิมเนาะ นะคะ อ่ะไปต่ออ่ะอันนี้ก็ถูกนะคะเวลามันถูกมันก็จะถูกนะคะผิดก็คือผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติถ้าเราไม่ยอมแพ้เนี่ย อืม ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณมัน ที พี ไปแล้วที่ตรงนี้ใช่ไหมคุณก็ตั้ง เอส แอล มาไว้ที่ตรงนี้เลย เอส แอล จากตรงนี้นะเปลี่ยนให้มาไว้ที่ตรงนี้จากนั้นคุณก็กำหนด ที พี ไม้ที่สอง สี่เท่า นะคะมันก็ได้เห็นไหมมันก็ได้ทีนี้ตรงนี้มันมีจังหวะให้เข้าเทรด นะคะทีนี้เราตั้ง เอส แอล ห้าร้อยนะคะเหมือนเดิม ห้าร้อยเนี่ยเห็นไหม มันก่อนที่มันจะขึ้นนะคะ มันลงมาเกี่ยว เอส แอล เรา ในลักษณะแบบนี้เราต้องยอมนะนะคะถ้าเราถึงแม้มันจะ เอส แอล แล้วมันขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก็ตามนะคะเราก็ต้องคิดกรณีที่มันเลวร้ายไว้ก่อนกรณีที่มันแย่ล่ะสมมุติว่ามันไม่ขึ้นนะมันลงทำไง นะคะดังนั้นเราต้องยอมแพ้แล้วเดี๋ยวเราไปหาจังหวะกันเข้าใหม่นะคะ อ่ะมาดูต่ออ่ะอันนี้ผิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ คือมันมีถูกมันมีผิดแต่ balance สุดท้ายแล้วมันก็เป็นบวกอยู่ดีอะนะคะเพราะว่า จุดผิดมันน้อยกว่าเพราะว่า อาร์ อาร์ มันเยอะกว่าด้วยนะคะ ที่ที่สรุปตรงนี้นะคะ สรุปตรงนี้นะ อาร์ อาร์ แค่หนึ่งต่อสองนะคะ จริงๆแล้วไม้เดียวนะ ถ้าเราออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเราออก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ฟังดีๆนะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มันสามารถแบ่งซอยไม้ได้นะคะ อ่านะคะ ถ้าใครที่แบ่งไม้ปิดไม่เป็นเนี่ยนะคะ ก็ไปใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ มันสามารถแบ่งไม้ได้นะ แบ่งไม้ ที พี อ่ะนะคะ ใช้ เอ็ม ที ไฟว์ ได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นกรณีที่มี divergence นะคะ ก็คือ สอง เท่านี่คือต่ำสุดนะ เราสามารถได้เยอะกว่า สอง นะคะ อันนี้วันอะไรแล้วอ่ะ อ่ะ อันนี้มี divergence วันที่อะไร ยี่สิบสาม กันยาแล้วนะ เราเดินทางกันมาถึง ยี่สิบสาม กันยาแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ต่อมาวันที่ หนึ่ง ตุลานะคะ หนึ่ง ตุลาเป็นอย่างไรบ้างนะ ยี่สิบสาม แล้วมีเทรดอีกทีวันที่ หนึ่ง นะคะ ดูสิมีจังหวะเข้าเทรดอีกทีวันที่ หนึ่ง ตุลา อ่ะ นะคะ มันก็เกิด divergence นะคะ ก็เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะ อ่ะ นะคะ อาจารย์ อ่า กรณีนี้มันเกิดขึ้นเที่ยงคืน หนูนอนไปแล้วทำไง จุดเข้าออเดอร์มันเที่ยงคืนใช่ไหม พอพรุ่งนี้เช้าเนี่ย แปดนาฬิกานะคะ อย่างเงี้ย คุณตื่นนอนมาสัก หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา คุณวาง pending order ไว้ที่เดียวกันเลย ที่ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะได้เหมือนกัน ก็คือคุณตื่นเช้าตีห้า หกโมงเช้าอะไรเงี้ย คุณวาง pending order ราคาเดียวกันกับที่เราเปิดออเดอร์ได้เลยนะคะ ถ้าใครพลาดไปก็เอาไว้วันถัดไปนะคะ อ่ะ กรณีที่เป็น divergence ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือทำไมคะ ตรงนี้อะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้ดูนะ ตรงนี้ high มันทำไมคะ อาร์ เอส ไอ high มันทำไมต่ำลง มันพุ่งลงเห็นไหม แต่ข้างบนเนี่ยมันพุ่งขึ้น เห็นไหมนะคะ จุดเนี้ยนะคะ จากจุดนี้ high นี้มันพุ่งขึ้น high นี้ เห็นไหม คือมันพุ่งขึ้น อันนี้มันพุ่งลง ดังนั้นมันมีการขัดแย้งของราคาที่เราเรียกกันว่า divergence ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญก็ให้ใช้ อาร์ เอส ไอ divergence นะคะ ก็คือเป็น indicator ที่ช่วยในการประคองเทรดเหมือนกันนะ เป็นเรื่องของ divergence นะคะ อ่ะ มาดูต่อตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เรา ที พี ไปแล้ว สอง เท่า อ่า ที่ตรงนี้เรา ที พี ไปแล้ว สอง เท่า ที่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องขยับ เอส แอล มาไว้ที่ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็ทำไมคะ ลากมานะคะ ให้มันได้สี่เท่า อันนี้ได้ถึงห้าเท่านะคะ ให้มันได้น้อยที่สุด สอง เท่า บางคนแบบ บางคนไม่สามารถทนถือ สองพันเจ็ดร้อย จุดได้ ให้ไปใช้ time frame ห้า นาทีของ Sniper Trading ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทนถือได้ time frame ใหญ่มันต้องถือพันจุด สองพัน จุด สามพัน จุดนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทนได้ ทนฟ้าไม่ได้นะคะ ทนฟ้าไม่ได้ ไม่สามารถที่จะทน สามพัน จุดได้ ให้ไป time frame ห้า นาที มัน สามร้อย จุด ห้าร้อย จุด มันก็ ที พี ละนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ มาดูต่อนะคะอ่ะอันนี้ก็คือผิดนะคะสิบเอ็ดผิดสิบสองอ่ะสิบเอ็ดผิด แล้วก็ตอนเขาเรียกว่านะ ตอนตีหนึ่งก็จะมีจังหวะเข้าออเดอร์อยู่นะคะ อ่ะมาดูต่อนะ ถ้าใครหลับไปแล้วก็ก็แล้วไปนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเนาะเอามาดูแต่ตรงนี้นะคะ อันนี้ผิดผิดก็คือผิดนะคะ ก็ต้องยอมนะคะ อันนี้คือผิด เออ อันนี้คือถูกนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยนะคะ พุ่งขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็กดลงมานะคะ ก็มี divergence นะคะ ต่อมาวันที่อะไรคะเนี่ยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าใครไม่ทันตรงนี้ แล้วก็วันถัดไปมันไม่มีจังหวะให้เข้าก็ปล่อยไปเลยนะคะ มาเอาตรงนี้แทนเนาะ ก็ไปหาจังหวะอื่นแทนนะคะ ก็ถ้ามันไม่มีก็ต้องปล่อยนะคะ เราเราบอกแล้วว่าอันนี้มันจะใช้เงินทุนเยอะหน่อยนะคะ จังหวะเทรดมันมีไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ จังหวะเทรดมันมีไม่เยอะอยู่แล้วอ่ะนะคะ ตุลานะคะ ตุลาอ่ะพฤศจิกามีจังหวะไหมนะคะ พฤศจิกามี divergence ที่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลุงขยายให้ดูนะ ก็คือเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้เนาะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่งพัน นะคะ กรณีนี้ก็ จบกันที่ตรงนี้นะคะ อ่ะมาดูต่อนะ อ่ะอันนี้ผิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ มันมีผิดแล้วมันก็มีถูกนะคะอ่ะอันนี้ ที พี หนึ่งพัน นะคะ ดูไหม สี่พัน ได้ไหม อ่ะ สี่พัน ได้ไหมคะเนี่ยเกือบนะคะอ่ะได้นะคะ สี่พัน จุดนะคะ อ่ะไม่ใช่สี่เท่านะคะ สองพัน จุดนะคะ เอส แอล มันห้าร้อยเนาะ สี่เท่ามันหมายความว่ายังไง ถ้าคุณผิดหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วคุณถูกหนึ่ง ถูกเนี่ย มันสามารถ นะคะ cover สิ่งที่คุณผิดได้ถึงสี่ครั้ง อ่ะ ดีมาก อาร์ อาร์ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ลุงบอกเลย อาร์ อาร์ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เนี่ย อันนี้ก็สี่เท่าน่าจะได้เนี่ย เห็นไหม อาร์ อาร์ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ข้อดีของมันคือต้องทนฟ้า ต้องทนฟ้าให้ได้ ใครที่ทนฟ้าไม่ได้ออกจากวงการ สามสิบ นาทีไปนะคะ time frame ใหญ่ๆ หนึ่ง เอช นะคะ สามสิบ นาทีนะคะ สี่ชั่วโมงเลย พวกนี้ต้องทนฟ้าให้ได้ ถ้าทนฟ้าไม่ได้เนี่ยใช้ time frame เล็กๆนะคะ อ่ะ มาดูต่อ อู อย่างอันเนี้ยสวยมากเลยเห็นไหม อย่างอันเนี้ยปึ๊บลากลงมาเนี่ยได้กี่เท่าเนี่ย เก้าเท่าอ่ะ เก้าเท่า สิบเท่าเลย เห็นไหมคะ วงการนี้ต้องทนฟ้าให้ได้นะ วงการ สามสิบ นาทีนี้คุณต้องทนฟ้าอย่างเดียวเลย นะคะ จังหวะมันมีไม่บ่อย อ่ะ อันนี้สี่เท่าได้ไหม ลองลากขึ้นไปดูสิ ได้ ได้ห้าเท่าซะด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือต้นทุนนิดเดียว ที พี โคตรเยอะ เออ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มา มาดูต่อนะคะ ธันวาและนะคะ เดี๋ยวจะจบธันวา จะจบธันวาอ่ะอันนี้ก็ได้นะคะพอมันมาถูกถ้ามันถูกมันก็คือถูกอะค่ะถูกก็คือถูกนะโอ้นี้ได้สวยเยอะผิดก็คือผิดนะคะผิดก็คือผิดถึงแม้มันจะผิดสองครั้งถ้ามันถูกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะไอสิ่งที่เราผิดมามันจะล้างกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย เราผิดอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะ เราผิดมาติดต่อกันหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งเราผิดติดต่อกันห้าครั้งอ่ะ นะคะ เราได้เราเสียเราได้เราเสียเราได้เนี่ย balance เท่าทุนเลย เห็นไหมนะคะก็คือทุน หนึ่งพัน เนี่ยผิดติดต่อกันหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วถูกแล้วผิดแล้วถูกแล้วผิดแล้วถูก อ่ะ balance เท่าเดิมจากนั้นถูกผิด ถูกผิดผิดอ่ะ อย่างเงี้ยก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายจบมาปุ๊บเนี่ยมันมีถูกถูกถูกถ้าถูกถ้าถูกติดกันสามครั้งมันคือสามร้อย อ่ะถ้าถ้าผิดติดต่อกันห้าครั้งมันคือสองร้อยห้าสิบ ดังนั้นถูกเพียงแค่สามครั้งมันจะชดเชยไอ้สิ่งที่เราผิดพลาดมาทั้งหมดได้เลย นะคะยิ่งถูกติดต่อกันแบบอย่างเงี้ยพฤศจิกาธันวาเนี่ยถูกติดต่อกันแบบห้าครั้งเนี่ยมันก็จะดีมากนะคะคืออันเนี้ย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ถ้าผิดเสียห้าสิบถ้าถูกได้หนึ่งร้อยเนี่ยมันคือขั้นต่ำนะจริงๆถ้าผิดผิดห้าสิบถ้าถูกถูกสี่ร้อย สี่ร้อยเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะคะถ้าถูกถูกสี่ร้อยเลยนะอ่ะถ้าถูกถูกสี่ร้อยอ่ะ นะคะ เนี่ย balance ก็เยอะมากเลยนะคะถ้าใครที่ทนทนถือได้ถ้าผิดโดนแค่ห้าสิบถ้าถูกสี่ร้อย สี่ร้อยหมายถึงอะไร สี่เท่าห้าอ่ะไม่ใช่สิมันต้องเป็นสองร้อยนะขอโทษนะคะลุงพูดผิดอ่ะสองเท่านะคะสองเท่าสี่ห้ายี่สิบนะก็เป็นสองร้อยนะคะเนี่ย มันก็คือสองเท่าเลยอ่ะ เออเห็นไหมผิดโดนห้าสิบถูกได้สองร้อย อ่ะ ดีไหมดีดีไหมดีสินะคะเพราะว่า ถ้าใครที่ใช้ time frame ใหญ่ๆอ่ะคุณต้องทนฟ้าให้ได้ถ้าทนฟ้าไม่ได้เนี่ยไม่เหมาะละนะคะไป time frame เล็กๆ time frame เล็กๆก็ สามร้อยจุดห้าร้อยจุด ตามนั้นนะคะมันวิ่งได้ไม่ไกลหรอกนะคะอ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ